ว่าลื่นนะ
ใช่
ตาไม่แสบ ปกติเวลาไปหาหมอหมอบอกว่าเขาจะหยอดมีตัวยาเทสนะคะ ของไม่ถึง3 วิถึง5 วิแห้งแล้วอะน้ำตาที่ดีไม่มีมันแห้งหมดแล้ว พอดีพี่เขามาลอง วันเดียวรู้สึกว่าลื่น กินหมดไปแผงแล้วเมื่อกี้พี่มาให้อีกแผงหนึ่งรู้สึกว่าไม่แสบตาไม่แห้งมันลื่น
ดีนะคะต้องหยุดใช่ใช่
มองชัดขึ้น จะมียาหยอดตาเทียมไว้ในตู้เย็นตลอด
ไม่ต้องใช้แล้วค่ะไม่เป็นไร
ต้องหยอดทุกวันไม่ใช้อะค่ะ รู้สึกว่าลื่นขึ้น
ค่ะ
ใช้กี่วันครับ
รู้สึกว่าแผงหนึ่งเนาะ
แสนหนึ่ง
กิน วันละเช้าเย็นครั้งละ2 เม็ดอะหมดไปแผงหนึ่งเมื่อกี้พี่ก็มาให้อีกแผงหนึ่ง
อืมครับ แล้วตอนนี้ต้องหยอด
ไม่หยอด
ไม่หยอดแล้วนะครับ
ไม่หยอดแล้ว
เพราะว่า
หยอด
พอเริ่มกินแล้ว
หยอดน้ำตามานานหรือยังครับ
พอเริ่มกินของเราแล้ว
โหย
ไม่ต้องหยอดตาเลยเขาก็ฟัง
เป็น เกือบ10 ปีอะ
ไม่หยอดละ
เป็นตาแห้งแล้วหยอดน้ำตามาเกือบ10
ค่ะ
ปีนะครับ
ค่ะ ตานี่มันจะเคืองตลอดตานี่จะแดงตลอด
แล้ว เป็นตัวไหนครับตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ที่เอาเป็นแผงมาให้เนาะ
ที่ได้โชว์นิดหนึ่งมันอัดวิดีโอไว้ด้วย
ค่ะ ตัวนี้อันนี้
ครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นแผงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้
อ่าครับผม
หมดไปแผงหนึ่ง เมื่อกี้พี่เข้ามาให้อีกแผงหนึ่ง
ครับเป็นไงประทับใจไหมครับ
กลัวจะซื้อติดต่อ
ประทับใจ
<laughs> หลายหลายท่านบอกว่าทานแล้วไม่เห็นผลแต่ว่าพี่ทานมาก
ยาหยอดตาทิ้งไปแล้วไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิม
ใช่
ครับ
เห็นก็ปิดไปหนึ่งรหัสใน4,300ที่ได้มาแล้วว่ากินเนี่ยที่หายเลย
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณพี่มาก
ขอบคุณค่ะค่ะ